ได้เวลาไปล่าอสูรกันเลย
อะไรของเจ้าหมอนั่นกันน่ะ ที่นี่คือย่านเริงรมย์โยชิวาระ ถนนยามค่ำคืนที่เหล่าชายหญิงได้แลกเปลี่ยนเวียนวนระหว่างความรักและความเกลียดชัง ดูน่าตื่นตาสุดๆไปเลย ราดวารี กระบวนท่าที่สี่ ยา ดาบพิฆาตอสูรซีซั่นสอง ภาค ย่านเริงรมย์